ครับคุณผู้ชมฮะนี่เลยอยู่กับน้องภูมินะฮะผู้ชนะเลิศอันดับสองนะฮะของ Mister Landscape สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาความรู้สึกวันนี้ก่อน
ครับอ่าความรู้สึกผมก็รู้สึกภาคภูมิใจมากครับที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณเวทีครับ ขอบคุณ backstage ขอบคุณพี่เลี้ยงขอบคุณทุกอย่างครับ ที่ร่วมสร้างประสบการณ์ให้ผมวันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตวันหนึ่งเลยครับ
อ่า รับรางวัลแล้วนะฮะภารกิจแรกเลยเราจะทำอะไรครับ
อ่าครับก็ตามบริบทเวทีนะครับ ผมก็จะผลักดันเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นอย่างแรกนะครับ ก็อยากให้พวกเรามาช่วยกันครับ คนละไม้คนละมือครับ โลกของเราจะน่าอยู่ด้วยกันที่เราสร้างมันครับ
อ่าเอาเรียนเชิญเยาวชนให้ออกมาอนุรักษ์โลกใบนี้กัน
ครับอ่าผมก็อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะครับ ชาวไทยหรือว่าทั่วโลกของเราเลยนะครับ ให้มองเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อมนะครับ ทุกวันนี้เราอยู่ได้ก็ด้วยสิ่งแวดล้อมนะครับ น้ำอากาศล้วนเป็นสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยนะครับ ครับ ผมก็เลยอยากให้ทุกคนมาร่วมไม้กันร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ
ได้ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะอายืนเสิร์
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะ รองหนึ่งได้เชียง
อ่า